สำหรับพระมิหารสี่นี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงสอนไว้เพื่อแก้อารมโทสะละพยาบาทด้วยว่าอารม์โทสะและพยาบาทนี้เป็นเครื่องทำลายล้างความดีที่องค์สมเด็จพระจินสีเรียกว่าไฟประการหนึ่งด้วยวารากาโทสะขี่ไฟก็โทสะเป,เป็นเหตุสร้างความเล่าร้อน <c oughs> แต่การบันทอนความสุขความเจริญของตนแล่อคนใดถ้ามีโทสะความโกรธมีเกิดขึ้นความทุกข์มันก็เกิดทุกตรงไหนก็คือทุกตรงท,ที่เรียกว่าปรารถนาคิดจะหักล้างทำลายเขาต่อรมยานี้เกิดขึ้นเมื่อไรความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็เกิด ความไม่สบายกายก็คิดเมื่อเราคิดจะหักร้างเขาก็ใช้สมองคิดวางแผนตอนวางแผนนี่ต้องใช้อารมณ์มากดีไม่ดีก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเอาอะไรดีกันไม่ได้เลยเมื่อมันกินไม่ได้หรือว่านอนไม่หลับคิดมากนอนไม่หลับก็เลยกินไม่ได้ความไม่สบายกายมันก็เกิด ไม่เกิดเพราะใัยความไม่สบ,บายใจเป็นอารมณ์เป็นทุกข์ถ้าอารมณ์อย่างนี้ไม่สามารถจะยับยั้งได้ไปทําอันตรายบุคคลอื่นเขา้ารู้ว่าไปทําสิ่งที่ไม่พอใจเกิดแก่บกุคคลอื่นเราก็กลายเป็นคนมีศัตร,รูราวนี้ก็มีทุกข์หนักจะนั่งก็ไม่สบ,บายจะนอนก็ไม่สบ,บายจะหลับก็ไม่สบ,บายจะตื่นก็ไม่สบ,บาย จะไปไหนก็ไม่เป็นสุขเพราะเกรงว่าบุคคลที่เป็นภยัยนีที่เราไปสร้างศัตรูไว้เขาจะทำอันตรายกับเราเป็นอันว่าเราหาความสุขอะไรไม่ได้นี่และบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นว่าความโกรธความย่ำบาดเป็นเครื่องบันทอนความดี นี่ประการหนึ่งคนที่มีความโกรธความย่ำบาดป้าน,นี้แก่เร็วเพราะว่าความโกรธความย่ำบาดมีความร้่าร้อนเผาผันผาน,ผนจิตใจทํให้ร่างกายสุดโทรมโทรมเมื่อความคิดอารมณ์พุ่งซ่านพุงพล่านคิดอยากจะทําร้ายคนอื่นทําให้ร่างกายโทรมนี่อย่างหนึ่งนี่ปรกิการหนึ่งโทรมทั่วโรคภัยไข้เจ็บก็ามาเบียดเบียน คิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับโรคภัยมันก็เบียดเบียนนี่อย่างหนึ่งนีบริยการหนึ่งก็โทมเพราะถูกคนอื่นทําร้ายร่างกายรีบริการหนึ่งเมื่อไปทาร้ายร่างกายเขาเขา้าไปทำอันตรายเขาเขา้าเจ้าหน้าที่จับได้เราก็โทมเขา้าคุกเขา้เขาตารางคราวนี้โสมทั้งกายโสมทั้งใจโทมทั้งท,งท,ทรัพย์สินโสมทั้งความสุขรวมความว่าไม่มีอะไรเป็นความดี เมื่ออยู่เป็นสภาพเรามีศัตรูมากเราก็ไม่มีความสุขถูกเขาจับไปขังไว้เพราะอาศัยที่เราสร้างศัตรูไว้มากเราก็ไม่มีความสุขหรือว่าเมื่อทำร้ายเขาได้แล้วหนีหลบภัยจากการติดตามของพวกพ้องญาติพี่น้องของเขาก็ดีหนีจะเงื้อมือของกฎหมายก็ดีเราก็ไม่มีความสุขรวมความแล้วไม่มีอะไรเป็นความสุข <c oughs> เมื่อเหตุปัจจัยมันไม่เป็นเหตุไม่ไม่เกิดความสุขอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหาวันีคือพระพุทธเจา้าที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมาก็ต้องการจะสงเคราะห์ให้คนสัตว์โลกและพลโลกทั้งหมดมีความสุขแต่ถ้าว่าการสงเคราะห์ของพระองค์นี้จะมีใครรับการสงเคราะห์หรือไม่นั้นเป็นเรื่องของบุคคลผู้รับ ผมเด็พระสมัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงบังคับทรงตัดไว้เสมอว่าอาคาตาโรตถาคาตาตัดว,ว่าตถาคตนะคือพระองค์ได้แต่เพียงพูบอกเท่านั้นคือว่าได้แต่บอกบอกแล้วจะทําตามและไม่ทําตามก็ตามใจไม่มีการ,ารบังคับเพราะพุทธศาส,สนาไม่คับแคบมีใจกว้างขอ ให้ทําตามก็ตามใจไม่ทําตามก็ตามใจไม่เคยขัดคอใครนี่ความจริงมันยกย่องพระศาสนานี้ว่าดีกว่าศาสนาอื่นแต่ว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นศาสนาอื่นก็อาจจะมีใจกว้างขวางเช่นเดียวกันนี่ต่อมามองค์สมเด็จพระสงทันเห็นว่าความโกรธความเยยบาดเป็นการนลดรอยความดี เมื่อมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีความสุขตายไปแล้วก็ไม่มีความสุขแต่ความจริงเรื่องตายไปแล้วมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเรามาคิดกันในด้านปัจจุบันดีกว่าว่าเอาเมื่อเวลาอยู่มีความสุขตายไปแล้วมันจะสุขจะทุกข์ก็ช่างมันถือว่าเสมอว่าวันนี้เราเป็นคนดีเราหาปัจจัยเกิดความสุขในวันนี้ สกุลคุยความเมตตาปราณีเพื่อกูลสงเคราะห์เึ่งกันละกันวันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันไม่ต้องเป็นห่วงถือวันนี้และเวลานี้เดี๋ยวนี้เป็นสำคัญดีไหมที่แนะนำพวกท่านอย่างนี้บรรดาท่านนักปราชญ์ท่านหลายเห็นว่าผิดไหมเนี่ยเป็นการคัดค้านพระธรรมคำส,สอนของพอะองค์สมเด็จตระธรรมสามิตรหรือเปล่า ความจริงถ้าจะบอกว่าค้านก็ยอมรับแต่ว่าเนื้อแท้ของจิตไม่ได้คิดว่าจะค้านเห็นว่าคนทุกคนะะที่เกิดมานี่มีแต่ปัจจุบันอดีตอนาคตในอารมณ์ของจิตไม่มีการเวลามันมีแต่อารมณ์ของจิตเราไม่มีอดีตอารมณ์ของจิตเราไม่มีอนาคตเราลงช่วยกันไม่ได้ใช่ ว่าความรู้สึกท่านมีทีท่จะมีความรู้สึกขึ้นในขณะนั้นมันเป็นอดีตแล้วมันเป็นปัจจุบันแล้วเป็นอนาคตต้นปีเราคิดอย่างนี้ปลายปีเราคิดอย่างนี้แต่อารมณ์ที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นอดีตและอนาคตมันเป็นต้นปีแล้วเป็นปลายปีแล้วมมรื่อว่าพอสอนนี้พอสอนหน้าพอสอนที่แล้วมา ความจริงความรู God, ้สึกของคนมันมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อยู่เสมอความรู้สึกในปัจจุบันของร่างกายมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอนี่เป็นความรู้สึกเมื่อวานนี้นี่เป็นความรู้สึกเมื่อเดือนก่อนนี่เป็นความรู้สึกเมื่อปีก่อนขนาดนั้นที่มันหนาวก็ดีมันร้อนก็ดีมันป่วยก็ดีมันแข็งแรงก็ดีมันเดี๋ยวนี้หรือว่าเมื่อเดือนก่อนปีก่อน รวมความว่าความรู้สึกที่เรามีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์นี่มันเป็นปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้ฉะนั้นถ้าหากว่าเรารักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้เป็นปกติเดี๋ยวหน้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเพราะมันไม่มี <c oughs> <c oughs> เกิดลื้ตายขึ้นมาวันนี้ก็เดี๋ยวนี้อยู่ไปทั้งวันหรือบ่ายมันก็เดี๋ยวนี้เย็นค่ำมันก็เดี๋ยวนี้รุ่งขึ้นถ้าลืมตาขึ้นมาใหม่มันก็เดี๋ยวนี้ รวมความว่าเราก็รักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้ตลอดเวลาหมดเรื่องกันนี่ความดีเดี๋ยวนี้ทํำยังไงในพมิหันสี่มีสี่อย่างคือว่าท่านบอกว่าไอ้สี่อย่างนี่เป็นปัจจัยของความสุข <c oughs> ถ้าใครทําได้ที่สุดรักษารมได้ที่สุดก็ชื่อว่ามีความสุขสั่งทงที่สุด ทังที่สุดตรงไหนทั้งที่สุดก็คือหมดความทุกข์ไปเลยขึ้นชื่ีวอารมณ์ของความทุกข์ไม่มีนี่จะพูดให้ฟังอันดับแรกเอากันเบาๆก่อนขนาดเบาๆเราทําความรู้สึกเมื่อสมอว่าเราจะรักคนอื่นและสัตว์อื่นเสมอได้รักตัวเรานี่แบบเบาๆไม่ใช่แบบหนักๆ ลืมมาขึ้นแต่แต่ต,อ,ตอนเช้าจนกว่าจะหลับไปใหม่ตื่นไม่ใหม่นะตื่นเช้าตื่นดึกตื่นสายอะไรก็ช่างพราะลืมตาจากการตื่นขึ้นมามีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราจะเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั้งหมดในโลกคนและสัตว์ในโลกนี้ไม่มีใครเป็นศัตรูสำหรับ,บเราเรามีความรักตัวเราชั้นใดเราก็จะรักบุคคลอื่นเท่านั้นเหมือนกัน เราไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายเราเราก็ไม่ทำร้ายคนอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยทรัพย์สินของเราเราก็ไม่ลักไม่ขโมยทรัพย์สินของบุคคลอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งความรักของเราเราก็ไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมาโกหกมดเท็ดพูดคำยาพูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมเราให้แตกเล่ากัน ไม่ใช่ว่าจะสำรักเราก็ไม่ทำอย่างนั้นแก่คนอื่นเราไม่ต้องการให้มีความเราไม่ต้องการดื่มน้ำเมาหรือยาเสพติดหรือสิ่งที่ทำลายประสาทให้เกิดความประมัดให้ประสาทมึนเมาไร้สติสัมปชัญญะเราก็ไม่ยุให้ชาวบ้านทำแบบนั้นใจของเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็ทำด้วย เจอหน้าใครก็ยิ้มตลอดเวลาเห็นหน้าใครก็คิดว่าคนทั้งหมดเขาเป็นมิตรที่ดีสำหรับเราเขากับเรามีอารมณ์เสมอกันคือต้องการความรักเราต้องการความรักเขาก็ต้องการความรักฉะนั้นเมื่อเราพบหน้าเขาเราก็แสดงความรักด้วยความจริงใจให้ปรากฏเมื่อการเป็นอย่างนี้ เจอเราเห็นหน้าใครใครเขาก็ยิ้มขอโทษเราก็ยิ้มให้แต่คนทุกคนเห็นก็คนที่มีวัยสูงกว่ามีคุณวุฒิสูงกว่ามีฐานะสูงกว่าเราก็ใช้อภายนก,กรรมยกมือไหว้ทำความเคารพตามประเพณีอาการอย่างนี้ท่านลองคิดดูว่าไม่แบ่อาการของความสุขหรืออาการของความทุกข พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าวันโกปฏิวันทันปฏิวันทนังผู้ไหวยังไม่ได้ไหวตอบปูชาลาบเตโูชังเราบูชาเขาเขาก็บูชาตอบนี่ถ้าเรายิ้มให้เขาแล้วเขายิ้มให้เราแล้วไม่ถ้ามันยิ้มยากเราก็ยิ้มบ่อยๆยิ้มแค่ยิ้มมันเขาไว้ในที่สุดมันก็ต้องยิ้ม เราก็มานั่งวัดใจของเราการปฏิบัติธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องเอาใจของเราเป็นเครื่องวัดว่าถ้าใครเขาเห็นเราเขายิ้มนี่เรามีความรู้สึกยังไงมันชุ่มชื่นใจได้ว่าอยากจะฆ่าคนยิ้มสียตายถ้าเขายิ้มวยความจริงจริงใจยิ้มวยความมีสเสน่ห์เราก็แปรแลวควาเกือบจะโดด ยนโดยเขาไปกอดไปรัดฟัดเปลี่ยงให้มันสมกับความดีของเขานี่ความรู้สึกของตมาเป็นแบบนี้นะแต่ว่าความรู้สึกของบรรดาท่านนั้นหลายเป็นยังไงเนี่ยอรตมาไม่ทราบถ้าไม่รู้ที่พูดนี้ไม่เกี่ยวกับรมณงคนอื่นเกี่ยวกับรมองคนพูดอย่างเดียวออนนี้ถ้าว่าเรารักเขาเขาไม่รักเรามันก็แปลกล้วก็มีหมอนกัน คนบาบ้บาบอในโลกนี้เขาพยาหาได้คนอื่นใดที่เขาสร้างความดีให้ก็สร้างความชั่วเช่นพระเทวทัตเป็นต้นแต่ว่าคนประเภทนี้มีน้อยเราจะสนใจให้มากนะักเราทําความดีของเราทําสร้างเมตตาจิตที่คิดอยู่ในใจแล้วก็ปฏิบัติในความรักด้วยช่วยเขามีความสุขคนถึงจะเลวแสนเลวยังไงต่อไปมันก็ทนไม่ไหวทนดีไม่ได้ เมื่อทนดีไม่ได้ใจเขาก็ต้องมีความรักสักวันหนึ่งแต่เราจะหวังผลตอบแทนเราต้องการอย่างเดียวคือสร้างความรู้สึกของใจเราให้เป็นสุขเราถือว่าเรามีความรักในบุคคล,ลอื่นสัตว์อื่นไม่ทำอันตรายเขาเรามีความสุขใจแต่ผลอันนั้นมันจะสะท้อนมาถึงเราเองราการที่สององค์สมเด็จพระสมรัมมาสัมพุทธเจ้าบอกกรรณาสงสาร รักเราไม่พอ,อยังสงสารด้วยหาทางช่วยเหลือตามกำลังปัญญาตามกำลังทรัพย์ตามกำลังกายเท่าที่จะมีอยู่เห็นใครมีทุกช่วยให้มีความสุขยิ่งขึ้นเขาหิวข้าวหิวอาหารมาแล้วก็ให้ตามมีตามเกิดมีอย่างไงสามารถแค่ไหนช่วยแค่นั้นเอามาวัดที่ใจเราก็แล้วกันถ้าเราได้รับความช่วยเหลือแบบนั้นบ้างเราจะมีความสุข เร้ไม่มีเรไม่มีความทุกข์เราจะรักคนที่ให้เราหรือว่าเราจะเกลียดคนที่ให้เราเอาใจเราเป็นเครื่องวัดแต่ถ้าไปจเจอคนจังไรเข้าแล้วก็ช่างเลยอย่าถือโทษโกรธเกินไปเมื่อเราแสดงความดีเขาเขาไม่แสดงความดีกับเราด้วยอันนี้ก็คิดว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตก่อนแล้วกันเทวทัตทำกระองสมเด็จพระพักตร์วันมากมายแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ทรงโกรธ ทรงมีพระมหากุณาธิคุณบอกว่าเรารักเทวทัตเท่ากับรักเราหนุนลูลกชายของเรานี่เราเป็นสาวกของพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ต้องทําอย่างนั้นเมื่อพระองค์ปฏิบัติมาตามนั้นเราปฏิบัติตามพระองค์เขาด่าเรายิ้มเขาว่าเรายิ้มเขาแก,กล้งเรายิ้มคนที่สุดคนที่ทําเราเขาก็จะมีผลเช่นเดียวกับเทวทัต มีความร้าร้อนในปัจจุบันและเวลาตายจากโลกนี้นั้นก็มีความร้าร้อนในนรกแต่ว่าเราจะจะไปคิดอย่างนั้นเราคิดอย่างเดียวว่าปลีกใจของเราออกจากความทุกข์คือตั้งอยู่ในพมีหารสี่คือกุณาและเมตตานี่เป็นประการที่สองกุณาและเมตตาเป็นปัจจัยในการผูกมิตร ดนนายความสงสารในการเกือก่อกนี่นสร้างไม่ที่ดีอารมณ์ยิ้มคือเป็นคนใจดีก็ย่อมเป็นที่รักของบุคคลส่วนใหญ่เราถือคนส่วนใหญ่เป็นสําคัญลองดูก็ได้แต่ใครไม่เชื่อในมั่นในตอนนี้แล้วก็เอาตั้งใจไว้เลยพอลืมตาอมาบอกววันคิดว่าวันนี้ยิ้มทั้งวันใครมาหายเป็นปกติก็ยิ้มใครเขาชมก็ยิ้ม ใครเขาตำหนิก็ยิ้มเขาใช้งานเหนือยก็ยิ้มใช้งานหนักก็ยิ้มลองยิ้มอย่างนี้ดูสักเดือนดูผลของความยิ้มว่ามันจะเป็นยังไงถ้าหากว่ามีคนรักน้อยเกินไปมีแต่คนเกลียดมากขึ้นแล้วก็เลิกยิ้มได้เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่มีผล ในข้อหนึ่งที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตัดว่าเกื้อกูลบรรดาสัตว์หมายถึงคนและสัตว์ทั้งหมดให้มีความสุขตามความสามารถที่เราจะเพึงทาได้ไม่นิ่งเฉยไม่นิ่งนอนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเดะเห็นเขาป่วยไข้ไม่สบายมาเอา้าไม่มียาไม่มีความสามารถก็ช่วยไปส่งหมอ ถ้ามีอะไรพยาเกื้อกูลให้บ้างมีอาหารมีสตังให้ได้บ้างเราก็ให้ตามกําลังที่เราจะเพึงให้ไม่ใช่บีบคั้นลองคิดว่าถ้าเราถูกกระทําอย่างนี้เขาบางอย่างจะเป็นยังไงเราจะรักเขาหรือว่าเราจะเกลียดเขาในการดีสามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจงม,มีจิตอ่อนโยนคือมีอารมณ์ไม่ฉาดเศียาบุคคลอื่นเห็นใครได้ดีก็ส่งเสริมความดีของเขา ส่งเสริมความดีที่เรพรอยินดีด้วยแต่วย่าไปส่งเสริมเฉยๆส่งเสริมเฉยๆมันไม่ขาดทุนแต่ว่ามันไม่มีกําไรเราต้องเป็นคนหากําไรกําไรที่เราจะเพึงได้มันจะมาจากไหนว่าเขาดีแบบไหนที่เขามีความสุขเขารวยแบบไหนที่มีความอุ่นหนาวฝาข้างในทรัพย์สินเขาทํำยังไงเกียรติยศเกีรติศักดิ์เขาจึงเจริญ เห็นเขาเข้าพลอยไม่อชา้าไม่ชา้าได้เสียเขาเพลอยยินดีด้วยแต่เทวว่าเราก็ต้องเอากำไรไม่ใช่เป็นนิสัยคนเอาเปรียบแต่ว่าต้องการกำไรกำไรที่จะพ่งได้ได้ยังไงแต่ก็คือมองดูทีเทวว่าพิจารณาให้ดีไหวผลนิ่งความดีผลนิ่งความสุขที่เขาจะเพ่งได้มานั่น ศักดิ์ศรีที่เขาพ้นได้มานั่งเขาได้มาด้วยการอย่างไรวินิจฉัยที่ท่องแทนแล้วก็จะปล่อยวินิจฉัยเฉยๆอย่าใช้ปัญญาให้ได้ประโยชน์ย่องเอาความดีที่เขาก็ทํามาแล้วมาทำที่ด้วยมันจะ,จะได้ช่วยให้เรามามีความดียิ่งยิ่งขึ้นและสม่าเสมอเขามันจะดีเท่าเขาหรือไม่ดีเท่าเขาก็ช่าง แต่ขอผลความดีที่เขาได้แล้วให้มันเป็นผลของเราบ้างไม่ใช่ไปขอทรัพย์ขอศิลขอแนววิธีการปฏิบัติปฏิปทาที่เขาทำอย่างนี้มีประโยชน์ใหญ่คนนี้ก็มีความดีอยู่แล้วก็ไม่มีใครเขาลังเกียจว่าเราจะไปยื้อแย่งความดีที่เขาปฏิบัติแล้วเนี่ยไม่มีใครเขาว่ามีแต่คนเขาชอบใจ เขาดีเราดีโลกก็มีความสุขนี่ว่ากันแบบธรรมดาธรรมดาข้อดีสี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าให้มีโอเบขาถ้ากฎุ้งกรรมใดมันเกิดขึ้นถ้าพ่อจะตายแม่จะตายพี่จะตายน้องจะตายตัวเราจะตายไฟมันไหม้บัน่นหรืออะไรก็ตาม เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วเราระงับมันไม่ได้เป็นไปตามกฎของธรรมดาเราก็คิดว่านีโอหนอ,อมันธรรมดานะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เชียงใดที่เป็นไปแล้วอย่างนี้ก็ไม่ทําความเศร้าใจให้เกิดขึ้นมันเป็นไปแล้วก็แล้วกันไปแล้วก็หาทางสร้างความดีต่อไปเพื่อเป็นเป็นเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นปัจจัยของความพ้นทุกข์ นี่ในหนึ่งโลกกะทำแปรเป่กันถ้ามันไม่กระทบกระทั่งใจความมีลาบเกิดขึ้นอย่าดีใจเกินไปเฉยๆไวเพราะมีความรู้สึกว่าลาบมันจะต้องหมดไปเมื่อลาบหมดไปก็อย่าเสียใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเขาให้ยศถาบันดาศัก์ก็ทําความรู้สึกว่ายศถาบันดาศักนี่ใครเขาก็หากันได้ ที่ได้มาแล้วหมดยศไปทุมเถไปก็เตรียมกายเตรียมใจเพื่อความหมดยศไว้ด้วยเมื่อยศ์ขาสูญเสียไปเมื่อไรเราก็สบายใจเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถ้าใครเข้ามาสรรเสริญเยินยอก็มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอสรรเสริญกันยังไงแล้วเราไม่ได้ดีตามนั้นเราเป็นคนเลวเขาสรรเสริญว่าเป็นคนดีเราก็ไม่ดีไปด้วย ถ้าเราดีแล้วเขานินทาว่าเราชั่วแล้วก็ไม่โชวด้วดยคํานินทาเราสรรเสริญเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เฉยแต่ไม่สแสดงการปริเสียในคำสรรเสริญเขาสเสริญแล้วก็ยิ้มเขาว่านินทาเสียดสีเราแล้วก็ยิ้มซะอีกมันก็หมดเรื่องกัน <c oughs> เป็นอันว่าเราสรรเสริญคนถ้าสรรเสริญเราเรายิ้มให้เขาเขาก็ปลื้มใจนี่คนที่เขาบ่นด่าว่านินทาเราเรายิ้ม เขาก็ช้ำใจเหมือนกันช้ำใจเพราะอะไรเพราะคำนินทาด่าว่ามันไม่มีผลนักเข้านักเขา้าเขาขี้เกียจด,ดา่าขี้เกียจว่าทนไม่ไหวเขาก็เลิกดา่าเลิกว่าไปเองเป็นอันว่าเขาก็แพ้ไปความจริงสิ่งนี้ไม่ได้ทาเพื่อความแพ้เพื่อความชนะเราต้องการชนะเหมือนกันแต่ไม่ใช่ต้องการชนะคนคือชนะความโกรธชนะความพยาบาท ที่พูดมานี่เป็นเพียงเพ่งแค่ทำในคำธรรมดาธรรมดาในด้านสมถาภาวนามันดีบ้างมันก็ไม่ดีบ้างมันทรงตัวไม่อยู่ถ้าอยาทรงตัวให้อยู่จริงๆตัวท้ายนี่ดมากอุเบกขา <c oughs> อุเบกขาเราวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปดประการมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อวางเฉยในโะลกธรรมทั้งแปประการในการข่มใจเพราะเรายังไม่ได้เป็นพระรหันเรายังไม่ได้เป็นพระอนาคามีไอ้ความสะดุ้งสะเทือนจากโลกธรรมมันก็มีขึ้นได้แต่เมื่อสะดุ้งวันไหวพับจับมันกดคอเขาไว้ใจมันก็จะมีความสุขแต่มีความสุขอย่างใช้กําลังต้องเข้าประหัตประหารกันการมณมนั้นใช้รมความดีเข้าประหารความชั่ว ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มันก็ต้องสู้กันอยู่ทุกวันทางที่ดีก็ประหารไม่พินาศไปเช่นเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเอาเอาเอา,เอาเบกขาตัวนี้แหละมาเป็นสังขารุปเปกขายานสังขารุปเปกขายานหมายควาวางเฉยในขันห้าเสียทั้งหมดถ้าเราเฉยในขันห้าได้แล้วก็เฉยในทุกสิ่งทุกอย่างได้ <c oughs> ขันห้าของใครที่เราวางเฉย แล้วก็วางเฉยในขันห้าของเราด้วยวางเฉยในขันห้าของคนอื่นด้วยที่นอกจากตัวเราวางเฉยในขันห้าของสัตว์ด้วยแล้วก็วางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียด้วยเฉยที่ไหนเฉยที่ใจใจเฉยร่างกายมันจะแก่ก็เชิญแก่เรารู้แล้วว่ามันจะแก่ที่ว่าร่างกายมันจะป่วยก็เชิญป่วยก็รู้แล้วว่ามันจะป่วย ร่างกายเขาเราจะตายก็เชิญตายเพราะรู้แล้วว่าเกิดรู้แล้วว่าเกิดมาแล้วมันก็ต้องตายถ้ามีเกิดมันก็ต้องมีตายเป็นของธรรมดาไม่สามารถจะหลีกจะเลี่ยงไปได้แล้วต่อไปก็เฉยต่อไปอีกราคะความรักที่ชาวบ้านก็พอใจกันเราก็เฉยมาเสียไม่รักเพราะจะไปรักมันทําไมมันไม่มีอะไรจีรังย่างยืน ที่เราเห็นว่าวัตถุสวยคนสวยมันสวยไม่จริงเดี๋ยวมันก็พังมันสุดสมแล้วก็เฉยความโลภอยากจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียะมั่งมีทรัพย์เหลือขนานับเราก็เฉยมั่ซะอีกทําไมจริงเฉยเพราะไอ้ความร่ํารวยทั้งหลายแหล,หล่านี้ไม่ได้เป็นปันจจัยของความสุขจริงๆมันเป็นความทุกตัวอย่างมีเยอะตายแล้วก็ไปไม่ได้เราก็เฉยเฉยใน้ความรวยถ้าใครเขานินทาว่าไล่ทำให้เขา กว่าสะดวงสะเทือนใจเดิมนหน่ายของความโกรธเราก็เฉยมันซะอีกไปที่เขาด่าเขาว่าเขาด่าขันห้าเขาไม่ได้ด่าเราคือจิตในความหลงไหลฝ่ายฝันในอามิรคือรูปโฉมนมพันเราก็เฉยมันคิดกว่าขันห้านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราอาศัยมันชั่วเราพังแล้วก่อนแล้วกันไปแล้วมันเองก็เป็นบนจจัยของความทุกข์มันไม่ได้สร้างความสุขให้แก่ใคร ในเมื่อขันห้ามันเป็นปจัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขเรื่องอะไรท้งที่เราจะไปสนใจในเมื่อเราไม่สนใจในขันห้าเราก็ชื่อว่าไม่สนใจในความเกิดเราไม่สนใจในความรักคือราคะเราไม่สนใจในโลภะคือความโลภเราไม่สนใจในความโกรธเราไม่สนใจในความหลงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรที่เราจะติดใจว่ามันเป็นเราเป็นของเรา อย่างนี้อารมณ์ขมันดาท่านพระสาวกขององสมเด็จพระพุทธมีพระพ่าเจ้าที่กําลังรับฟังก็ชี้ว่าเป็นอารมณ์ข้อรหันเป็นอันว่าเราจะเริญภพรมิหารสี่เพียงอย่างเดียวก็สามารถจะทําจิตใจให้เราเข้าสู่นิพพานได้ได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านเวลาหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสิิ์ที่พัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล,ผลจงมีแด่ท่านผู้รับรับฟังสวัสดี